และสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้เนาะสาวนุชก็สิ เตรียมเอกสารเนาะตอนนี้ก็ เด็กน้อยที่อยู่เมืองไทยเนาะเขาเจ้าเริ่มเปิดเทอมใกล้สิเปิดเทอมแล้วว่าซั่นๆเนาะแล้วไอโนโน่ก็สิได้เข้าโรงเรียนแล้วทุกคนเนาะ แต่ว่าตอนนี้ แฟนนุชว่าสิไปสมัคร อยู่โรงเรียนที่ว่าอยู่ใกล้ๆห้านของเพิ่นเนาะของแฟนนุชที่ว่าอยู่กรุงเทพอยู่แถววัดปากน้ำภาษีเจริญนี่เนาะว่า สำหรับเฮาเนาะไอโนโน่นี่ สำเนาทะเบียนบ้านของโนโน่เนาะยังอยู่อุดร เนี่ยไปสมัครอยู่โรงเรียนน่ะเพิ่นสิรับบ่เนาะ อยู่เมืองไทยการที่จะรับนักเรียนเนาะเพิ่นก็ต้องตรวจเช็กแบบว่าของเอกสารก็คือมีสำเนาทะเบียนบ้านของพ่อเนาะแล้วก็บัตรประชาชนทุกคนของพ่อเนาะแล้วก็มีใบเกิดของเด็กน้อยเนาะทุกคนก็คือของไอโนโน่นี่แหละ แล้วก็มีพาสปอร์ตนุชเนาะเดี๋ยวมื้อนี้แฟนนุชก็สิไป โรงเรียนเนาะโรงเรียนแถวนี้ว่า ไอโนโน่นี่นะยังบ่ทันมีแบบทะเบียนบ้านยังบ่ทันได้ย้ายมาอยู่นี่อยู่ที่กรุงเทพเนาะทะเบียนบ้านของไอโนโน่ยังอยู่ที่อุดรนี่ จะสามารถเรียนได้บ่เนาะโรงเรียนของเมืองไทยน่ะเพิ่นสิรับบ่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่านุชน่ะถามแฟนนุชว่าสมมุติว่าเฮายังบ่ทันได้ย้ายสำเนาบ้าน มาอยู่ กรุงเทพเนาะบางโรงเรียนหั้นน่ะแฟนนุชเว้าว่าเขาเจ้าจะบ่รับว่าซั่น แต่ว่าเฮาก็สิลองเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้โรงเรียนอยู่แถวนี้เขาสิรับเด็กน้อยที่ว่าอันนี้บ่มีสำเนาลาดอยู่นี่บ่เนาะเดี๋ยวแฟนนุชก็สิ พาไปโรงเรียนเบิ่งตัวจริงเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะจ้ะทุกคนไปมาเนาะอยู่เมืองไทยก็ได้สัญชาติไทยกับพ่อเพิ่นเนาะพ่อเพิ่นเพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นคนไทยเนาะแต่ว่าสาวนุชเป็นคนลาวแต่ว่าลูกของนุชอะได้สัญชาติไทยเนาะแล้วก็
โนโน่เกิดมากัน
มื้อนี้ก็ถึงเวลาเพิ่นสิไปสมัครเข้าโรงเรียนแล้วทุกคน มานี่เร็วมานี่เร็วเข้าโรงเรียนแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ วันนี้
วันนี้จะ
โนโน่จะเตรียมเข้าโรงเรียนแล้วนะลูก
เข้าโรงเรียนนะ
เข้าโรงเรียนแล้วนะ จากที่ประเทศไทย
ที่ประเทศ
ที่ประเทศไทยครับ
ที่
อ
ประเทศ
ันนี้สำเนาทะเบียนบ้านของป๊าป๊า วันนี้โนโน่เป็นลูกครึ่งเนาะไทยลาวเนาะก็เลย สิไปสมัครเรียนอยู่กรุงเทพเนาะโดยตอนนี้ยังติดอยู่ที่ว่า โรงเรียนรัฐเนี่ยเพิ่นสิรับบ่สำหรับโนโน่นี่เนาะทะเบียนบ้านของโนโน่จะอยู่ที่อุดรเนาะแต่ว่าตอนนี้แฟนนุชมาเปิดห้านอยู่ที่กรุงเทพเนาะทุกคนก็เลยสิไปสมัครโรงเรียนรัฐเนาะของเมืองไทยว่า สำหรับเฮานี่บ่มีทะเบียนบ้านย้ายมาอยู่นี่เขาสิรับบ่เดี๋ยวลุ้นกันเนาะว่าสิเป็นแนวใดเพราะว่าแฟนนุชสิเข้าไปในโรงเรียนของรัฐมื้อเนี้ยอยู่แถวนี้เนาะว่าเป็นแนวใดไปถามเพิ่นว่าเพิ่นรับบ่ ถ้าสมมุติว่า เพิ่นบ่รับก็สิไปถามโรงเรียนเอกชนเบิ่งเนาะเพิ่นลมกับนุชนะว่าลองเบิ่งว่าไปโรงเรียนรัฐเบิ่งก่อนถ้าว่าเขารับแล้วก็สิเรียนอยู่นี่
ทำไมยายออก ไอติม
เดี๋ยว
เหนียวไอใจอ่ะ
กำลังจะพาโนโน่ไปโรงเรียน
ทำไมไปโรงเรียนอ่ะ
ไปดูที่ว่ามันสวยไหมโรงเรียนเนาะ โอเคตอนนี้นั่งพัก โน่กินไอติมอยู่ก็เลยนั่งพัก ถึงแล้วโรงเรียนวัดขุนจันทร์ ซึ่งวันนี้ก็ได้พาโนโน่มา สมัครเรียนดูซิว่าจะ สมัครได้ไหมคุณครูเขาจะรับไหมเพราะว่า ทะเบียนราษฎร์ของ โนโน่ยังอยู่ที่อุดร ไม่แน่ใจว่าต้องทำการย้าย ทะเบียนบ้านมาที่กรุงเทพก่อนหรือเปล่า โรงเรียนถึงจะรับ ตอนนี้ก็ ถึง ออฟฟิศครูแล้ว คุณครูก็สอบถามโนโน่
เด็กชายนิติธร
นิติธรแล้วชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อว่า
ชื่อว่า อะไร
ชื่อน้องอะไรเร็วๆชื่อน้องอะไรเนาะ
What's your name?
My name is No.
โนโน่อ๋อโอเค
สวัสดีครับคุณครูทุกคน
ครับครับครับ
<laughs>
โรงเรียนที่จะพาโนโน่มาเรียนมาสมัครก็เป็นโรงเรียนเล็กๆ หลังจากที่สอบถามคุณครูคุณครู ก็บอกว่ารับ เพราะว่าถามแค่อย่างเดียวว่าสัญชาติไทยหรือเปล่า เราก็บอกว่าสัญชาติไทย ก็เลย คุณครูเขาก็เลยรับสมัคร ดีวันนี้เป็น วันแรก ที่เขาประชุมผู้ปกครอง คุณครูเขาก็เลยให้เราเข้าประชุมผู้ปกครองเลยในวันเดียวกัน ถือว่าวันนี้โชคดีมากที่ ได้มาทีเดียวจบ สรุปคือโนโน่ได้ที่เรียน
นะคะ ขอเชิญท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านผอ.สินนาถภูมิกิจานนท์ค่ะเปิดการประชุมผู้ปกครองค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สำหรับการประชุมผู้ปกครองวันนี้ คุณครูเขาก็แนะนำสถานที่ของโรงเรียนว่ามีการปรับปรุงอะไรบ้าง แล้วก็ มี เงิน ของรัฐช่วยเหลือเรื่องชุด นักเรียน เครื่องแบบนักเรียนหรือว่าเครื่องเขียน คนละเท่าไหร่คุณครูเขาก็แนะนำให้ หลังจากนั้น ก็ อาจารย์ผอ.ของโรงเรียนก็ มากล่าวเปิดงาน แล้วก็แนะนำเรื่องต่างๆ แล้วก็มีการเรียนเชิญ สารวัตร จราจร เข้ามาให้ความรู้ สำหรับผู้ปกครอง ในการรับส่ง เด็กนักเรียน ลูกหลาน ที่มาโรงเรียนทำยังไงให้ปลอดภัย หลังจากท่านสารวัตรได้ให้ความรู้แล้ว อาจารย์ใหญ่ก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่อง ค่าช่วยเหลือเรื่องชุดนักเรียน แล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆของนักเรียน ซึ่งแต่ละชั้นก็จะได้ ไม่เท่ากันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ซึ่ง ก็ถ้าใครไปซื้อมาก็นำใบเสร็จมาเบิก ที่โรงเรียนได้ ซึ่งใบเสร็จที่จะนำมาเบิกนี้ก็จะต้องเป็นใบเสร็จที่มี ใบกำกับภาษี หลังจากนั้นก็ได้มาพบกับคุณครูประจำชั้น ของชั้นอนุบาลหนึ่งที่น้องโนโน่ จะได้เรียนด้วย ที่โรงเรียนก็แจ้งว่าที่โรงเรียนตอนเช้าจะมีอาหารเช้าให้นักเรียน ถ้าเด็กมาแต่เช้าก็จะมีอาหารเช้าให้ ถ้าเด็กยังไม่ได้ทานจากบ้านมา แต่ถ้าทานจากบ้านมาก็ไม่เป็นไรก็อาหารเที่ยง เขาก็มีให้ก็คือช่วงเวลา 11 นาฬิกาก็คือ 5 โมงเช้าเขาก็จะมีให้เด็กมากินข้าวได้ ส่วนอุปกรณ์การเรียนการสอน ทางโรงเรียนเขาก็จะมี ให้ก็คือ มีให้เบิกได้ ถ้าไปซื้อเองก็ให้เบิกได้ร้อยกว่าบาท 190 กว่าบาท ส่วนชุดนักเรียน ก็โรงเรียน ก็จะมีให้ 390 บาท ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโครงการของรัฐบาลที่เขาสนับสนุนให้นักเรียน โรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครก็จะได้รับ การสนับสนุนเช่นกันจากรัฐบาล
ใบเสร็จมา ส่งครูหลังเปิดเทอมเพราะว่าตอนนี้ถ้าได้ไปก็แค่ 70% ใช่ไหมคะยังไม่ได้เงินเต็มเพราะว่าทาง เขตเขายังงบไม่ให้เราเต็ม แต่คือใบเสร็จที่ไปซื้อมา325หลังเปิดเทอมแล้วเราก็คืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ วันนี้นักเรียนมาก่อน ชุดนักเรียนก็จะเป็นเสื้อขาวกางเกงแดง
มีตัวอย่างไหมครับ
ขอดูของเด็กผู้หญิงด้วยนะคะ
ของผู้หญิงด้วยนะครับ
ของเด็กผู้หญิงด้วย
เอามามีไหมฮะ
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิง
บอกเขาได้เลยค่ะที่ร้าน
ไปบอกเขาว่าชุดอนุบาล
ที่มันมีกระดุมใช่ไหม
ใช่ค่ะมีกระดุม
ไม่ของผู้ชายไม่เอากระดุมนะคะ ผู้หญิง ผู้หญิงเป็นกระดุม
เฉพาะผู้หญิง
ผู้ชายขอไม่เอากระดุมนะคะถอดยากมาก
ใช่เพราะว่า
ใช่
เอาเป็นสีแดงเสื้อขาว
สีแดงค่ะกางเกงแดงเสื้อขาวค่ะ จ้ะ
รองเท้านักเรียนสีดำ
ค่ะนะ อันไหนก็ได้ค่ะไม่ต้องนั่นเราแบบสบายสบายมีอะไรคือไม่ต้องคิดมาก
แล้วชื่อ
ให้ใส่ชุดลำลองมาให้สักหนึ่งชุดเผื่อน้องฉี่น้องทำมันเลอะเราจะได้เปลี่ยนให้นะคะ
เพื่อ ครับ
แล้วก็คือน้องคนไหนมี ปัญหาเรื่องอะไรรบกวนแจ้งครูนะคะจะได้แบบดูแลช่วยกันได้ นี่ค่ะเครือข่าย สัปดาห์แรกนะคะรับเที่ยงเนาะ เช้าเราเข้าโรงเรียนเราเข้า8 โมงก็ 7:40เอาไปหน่อยเธออยากให้ เอาไปหน่อยอยากให้ ถามว่าเก็บไว้ไม่ให้เลย
จากพบครูประจำชั้นเสร็จก็เข้าประชุม ในฐานะกรรมการผู้ปกครอง ของตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล1ห้องโนโน่เอง ให้โนโน่ว้าวชุด
สำหรับคลิปนี้สาวนุชก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของสาวนุชเนาะจ้า
ใส่พอดี เนี่ยมันพอดีแหละเพราะว่ามัน
สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัว
ใส่กางเกงข้างในไง
ลาไปก่อนสบายดีและสวัสดีค่ะฝาก
สักพักนึงไปซื้อเอา
กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อบ๊ายบายสบายดี
ไม่เปลี่ยนแล้วไม่เอานี่เข้าไปซื้อเพิ่มเอา